วันนี้มีแพ็กเกจมาส่งนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้ทำคลิปเปิดถุงกันดีกว่านะคะว่าในแพ็กเกจมีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวนุชอาจจะต้องเอารถลูกสาวนะคะ ไปเข้าเครื่องล้างก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเปิดถุงกันนะคะ
ที่บ้านจอดรถได้แค่สองคันนะคะ รถลูกก็เลยต้องมาจอดข้างนอกแบบนี้ค่ะ รถนุชกับรถลูกนะคะ จะชอบใช้บริการที่นี่ค่ะ คือจ่าย ยี่สิบสาม เหรียญ จะล้างกี่ครั้งก็ได้ในเดือนหนึ่งนะคะ แต่ถ้าจ่ายครั้งเดียวครั้งหนึ่งก็ สิบสอง เหรียญละค่ะ แบบนี้คุ้มกว่าค่ะ และชอบที่นี่ฟองเป็นสีๆด้วยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศถนนในหมู่บ้านนะคะ กำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านละค่ะ
ค่ะหลังจากเอารถลูกสาวไปเข้าเครื่องล้างนะคะ ก็กลับมาเอาของหน้าบ้านเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดกันทีละกล่องทีละถุงเลยค่ะ แล้วก็มีอันนี้นะคะที่นุชเพิ่งไปได้มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ของที่ Forever ทเวนตี้วัน นะคะ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งร้านค่ะ แต่คิดว่าเฉพาะสาขาที่นุชไปนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาจะปิดร้านปรับปรุงหลายเดือน เขาก็เลยจะลดของทั้งหมด คือ ถูกมากของอย่างหนึ่งแค่สามเหรียญสี่เหรียญเต็มที่ก็หกเหรียญแล้วก็แบบได้ของที่ โอเคเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูอะไรก่อนดีคะอ่าดู Forever ก่อนก็ได้ค่ะ แต่มันก็เป็นของที่มันขำๆนิดนึงนะคะ อย่างเช่นตัวแรกนะคะ เพราะว่าที่ออฟฟิศนะคะ เขาจะมีวันที่จะต้องใส่ Pajamas Day ช่วงคริสต์มาสนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยทุกคนก็จะต้องใส่ชุดนอนนะคะ แล้วคราวนี้ นุชก็เลยไปซื้อ ชุดนอนที่มันเป็นธีม ธีมคริสต์มาสนะคะ มันก็จะมีแบบเขาจะมีให้ใส่แบบ ugly sweater ด้วยช่วงคริสต์มาสนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ เป็น Pajamas Day แล้วมันจะเป็นช่วงคริสต์มาสก็เลยไปซื้อมาตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบ ขำๆนิดหน่อยอะค่ะ แต่ว่าก็น่ารักดี เพราะว่าเพื่อนหลายคนเขาก็จะใส่เป็นแบบว่า funny แบบสนุกสนุกมันก็เลยซื้อไปเป็นแบบเหมือนจัมป์สูทอะค่ะ แล้วก็ จะมีหมวก หมวกที่มันแบบ เป็นแบบเนี้ย อยู่ข้างบนด้วย <laughs> หมวกมันจะเป็นแบบนิ่มๆข้างในนะคะ แล้วก็เนี้ยเป็นไซส์ของเด็กนะคะ เพราะว่า ไซส์แบบ เอ็กซ์ แอล ของเด็ก แล้วนุชใส่ได้ แล้วมันก็ถูกดี ก็เลยซื้อมาคิดว่าจะเก็บไว้ใส่ช่วงปีหน้านะคะ น่ารักดีนะ ลองแล้วใส่ได้พอดีค่ะ โชคดีมากเลย อันนี้ซื้อมา จากราคา สิบเก้า เหรียญเหลือ หก เหรียญหรืออะไรเนี่ยค่ะ เดี๋ยวขอดูใน receipt ก่อนนะคะ มี receipt ด้วยเก็บเอาไว้เพราะว่าของแต่ละอย่างแบบ make sure ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่า ช่วงเนี้ย ช่วงถ้าเมมาอเมริกานะคะ ช่วงที่เขาเซลล์เยอะๆ ก็จะเป็นช่วงก่อนหน้า Thanksgiving ช่วง Thanksgiving นะคะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือหลังคริสต์มาสแบบหลัง New Year แบบเนี้ยของจะลดเยอะมาก ใช่ค่ะ อันนี้ก็เหลือ ห้า เหรียญกว่านะคะ ถือว่าถูกมากเลย เนี่ยนุชแบบจำได้ว่าตอนไปซื้อกับลูกเนี่ย ก็คือลูกก็เลือกไปหลายชิ้นคนละหลายชิ้นนะคะ แล้วก็ เดากับลูกกันว่าถามลูกตอนที่เข้าแถวว่าลองทายซิว่าทั้งหมดเนี้ยเท่าไหร่ แล้วนุชก็ทายไป หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเหรียญ up แล้วลูกก็ทายแบบ แปดสิบ เหรียญ up แล้วก็ ร้อยนิดนิด up อะไรอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่าออกมาแค่ แปดสิบ เหรียญเอง แต่ซื้อไปแบบเห็นไหมคะ เยอะมากเลย โอเค มาดูชิ้นที่สองดีกว่านะคะ ชิ้นที่สองเป็นอะไร อ๋อ อันนี้ก็เป็น เป็นชุดแสกนะคะ กำมะหยี่สีดำนะคะ แต่ตัวนี้ซื้อมาอีกร้านหนึ่งนะ ก็ลดราคาเหมือนกันเหลือ สิบ เหรียญ น่ารักดีลองแล้วใส่ได้พอดีเลยค่ะ แต่ว่าคิดว่าอันนี้อาจจะให้ลูกเอาไปใส่ก่อนที่ ยู ที Austin นะคะ เพราะลูกเขาจะมี activity เยอะที่จะต้องแต่งตัวไปอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็มีอันนี้นะคะ น่ารักดี เป็นสีดำแบบนี้ สามเหรียญกว่าเองค่ะ ถูกมาก ถูกมากจริง และนี้ก็เสื้อใส่ไป เสื้อใส่คลุมไปออกกำลังกายนะคะ เห็นไหมคะ ห้าเหรียญกว่าเหมือนกัน ถูกมากเลย ผ้าดีด้วย แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เสื้อแบบลูกไม้ขาวๆ แล้วก็ใส่เสื้อ เป็นแบบ tank top ไว้ข้างในนะคะ ใส่แบบไปทำบุญที่วัดหรือไปทำงานได้ มันถูกจริงค่ะ อันนี้สามเหรียญกว่าเอง ก็เลยซื้อ ถ้ามันแพงกว่านี้ก็อาจจะไม่ซื้อนะคะ ของบางสิ่งบางอย่าง ส่วนอันอ้อ อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาช่วงนี้เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ของที่ Forever นะคะ อันนี้จะเป็นของ Express นะคะ อันนี้สวยแล้วก็แบบ quality ดีมาก แล้วก็มี tank top มาให้ด้วย แล้วมันหลุดนะคะ สวยจริง อันนี้น่ารัก ปลายแขนก็จะเป็นลูกไม้แบบนี้ น่ารักดี อันนี้ก็ลดราคาเหมือนกัน แต่จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่นะคะ โอเค แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้ชอบมากเลย เก๋ๆ แบบนี้อยากให้เห็น มันจะดูแบบสไตล์แบบ เก่าๆ แล้วก็ เป็นแบบผ้าแบบนี้สีประมาณแบบนี้นะคะ เป็นแบบ ใส่ครอปนิดนึง แต่ว่าน่ารักมากเลย ลองแล้วชอบมากเหมือนกัน อันนี้ก็อยู่ที่ห้าเหรียญกว่าเหมือนกัน จากยี่สิบกว่าเหรียญเลยมั้งคะอันเนี้ย โอเคใน Forever หมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูของ อันนี้ไม่แน่ใจว่าที่นี่เขา pronounce ไงนะคะ แต่คนที่นี่เขารู้จักกันเยอะเว็บไซต์นี้ ก็จะมีแบบรวมของหลายๆแบรนด์ รวมของ North Face รวมของ Nike Adidas แล้วก็ทุกอย่างเลยจะรวมกัน แล้วเขาก็มีแบรนด์ของตัวเองด้วย อันนี้ก็ ลดราคาค่ะ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วพอดีว่านุชเพิ่งได้ เสื้อแจ็คเก็ต North Face จากราคา สองร้อยแปดสิบ ลด ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ลดไปได้เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะเว็บอื่นไม่ลดเลย พวก North Pass หรือว่าเว็บอื่นๆเนี่ยไม่ลดเลย แต่อันนี้นุชซื้อซื้อแบบอื่นมา อย่างอื่นมา เพราะเสื้อหนาวเพิ่งได้ไปล็อตที่แล้ว โอเค ที่ตื่นเต้นคืออันนี้ เดี๋ยวมีราคาก่อน อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ ใส่ไปงานได้อะก็คือนุชเห็นว่ามันน่าจะใส่ไปงานได้หลายงาน เดี๋ยวนะ มันจะเป็นคล้ายๆกับ blazer แต่ว่ามันเป็นเดรสด้วย แล้วมันก็สามารถ ใส่คลุมได้ สมมุติว่าเราต้องใส่ชุดไปงาน แล้วเป็นแท้งเป็นแบบเดรสข้างในแบบแขนกุด เราก็ใส่นี้ทับได้ สวยดีอ่ะ เห็นป้าดูดิ ดูแบบคุณภาพดีจากตัวละร้อยกว่าเหรียญนะคะอันเนี้ย น่าจะเหลือ ลดแล้วน่าจะเหลือหกสิบกว่าเหรียญ แต่แบบคุณภาพดีมากเลย แล้วก็แบบน่าจะได้ใช้บ่อยนะคะ เวลา ไปงานที่ออฟฟิศที่จะต้องแต่งตัว เพราะที่ออฟฟิศชอบแบบมีงานคริสต์มาส มีงานอะไรเงี้ย เขาจะให้ แบบเดรสแบบเต็มยศเลยนะคะ แบบ อลังการงานสร้างทุกคนก็แต่งตัวแบบสวยๆ high heel แล้วก็ เดรสสวยๆมา อันนี้เดี๋ยวต้องลอง ถ้าลองแล้วเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูนะคะ แต่ชอบอะค่ะ ดูใกล้ๆนะ คุณภาพแบบดีมากเลย แล้วก็เป็นเดรส อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ นี่นะคะ ชอบนะ แต่เดี๋ยวลองก่อนว่าใส่ได้หรือเปล่า แต่เขาก็ดูแบบคุณภาพดีอะ โอเค เสร็จแล้วก็นี้ลดราคา เวลาเว็บนี้ลดราคาก็คือ ลดแบบค่อนข้างเยอะเลย อันนี้ก็เหลือแค่ สิบสี่ เหรียญมั้ง เป็นแจ็คเก็ตยีน แล้วก็ เว็บนี้นะคะ ซื้อง่ายแล้วก็คืนง่ายมากเลย สามารถคืนที่ ซี วี เอส หรือว่าที่ เอ่อ ยู พี เอส ใกล้ๆบ้านได้ แต่ส่วนใหญ่จะคืนที่ ซี วี เอส เพราะว่า ซี วี เอส อยู่ตรงนี้เอง ใกล้ๆบ้านเดินไปยังได้เลย อันนี้ก็ดูดี แจ็คเก็ตค่ะ จริงๆมีสีเข้มแล้ว มีสีดำแล้ว ก็เลยคิดว่าอยากได้สีประมาณนี้บ้าง แล้วก็ดูแบบหวังว่าจะไม่เล็กเกินไปนะคะ อันนี้ไซส์อะไรเอ่ยจำไม่ได้ ไซส์ S นะคะ ไม่ใช่ เอ็กซ์ เอส ใช้ไซส์ S แล้วก็ดู คุณภาพเขาก็ โอเคอยู่นะ สวยเปล่าเอ่ย ดูแบบ ไม่โหล คือคือไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาก็ประมาณนี้หมดอะ เสื้อยีน แต่ตัวนี้เขาดูทรงเขาดูมัน เก็บทรงสวยดีนะคะ เดี๋ยวไว้จะลองใส่ให้ดูนะคะ โอเค ตัวต่อไปน่าจะเป็นพวกกระโปรงแล้วล่ะ เพราะว่าอยากแยกไว้ก่อน ที่นี่ก็คือคืนฟรี ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เอาของไปนะคะ แล้วก็ให้เขาสแกน คิว อาร์ code แล้วก็คืนได้เลย อันนี้เป็นกระโปรงนะคะ กระโปรงแบบยาวๆ ช่วงหน้าหนาว ใส่กับสเวตเตอร์ แล้วก็รองเท้าผ้าใบได้ ยาวจริงจัง เราก็ขาสั้นซะด้วยไม่แน่ใจเหมือนกันจะใส่ได้หรือเปล่า แล้วตรงนี้ก็เป็นกระดุมนะคะ แหวกได้ว่าอยากให้แหวกถึงแค่ไหนก็เปิดกระดุมตรงนี้ด้านล่างนะคะ ประมาณนี้ ลด อันนั้นก็ลดเหลือแบบ สิบสาม เหรียญหรืออะไรแบบนี้ก็คือถือว่าถูกนะคะ โอเค เพราะว่าคุณภาพก็ดีอยู่ อันนี้คล้ายกันแต่อันนี้เป็นผ้าแบบซาตินนะคะ อันนี้แบบเป็นแบบซาติน เพราะว่าเวลาไว้ใส่ไปงาน งานศพงานอะไรแบบนี้นะคะ ก็อยาก เพราะว่าจะมีเสื้อดำเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ บางทีเสื้อดำบางตัวมันก็ไม่เข้ากับผ้าถุงที่มีนะคะ ก็เลยคิดว่าซื้อเป็นแบบซาตินไว้สักอันหนึ่งดีกว่า เพราะอันนี้มันก็ไม่แพง น่าจะลดแล้วเหลือแค่เก้าเหรียญเอง คุณภาพดีนะคะ แต่ที่นี่ลดเยอะดีอะค่ะ ก็เลยซื้อมาก่อน ถ้าไม่ได้จริงๆใส่ไม่ได้ก็คือเอาไปคืนนะคะ ไม่มีปัญหา อันนี้ก็เหมือนกัน ตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้ ก็คือชอบใส่พวกกระโปรงยีนเหมือนกันนะคะ มีสี สีแบบยีนเข้มแล้ว มีสียีนอ่อนแล้ว ก็เลยซื้อเป็นยีนดำมาบ้างนะคะ ลดเยอะดี หวังว่าจะใส่ได้ นี่ก็เป็นยีนดำนะคะ ไว้ใส่แบบ ยาวๆแบบ ถ้าไม่โป๊เกินไปก็อาจจะใส่ไปวัดได้ด้วย แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวต้องลองนะคะว่าใส่ได้หรือเปล่า สิ่งที่กลัวอย่างเดียวคือมันกลัวมันยาวเกินไปนะคะ เพราะว่าขาสั้น รู้สูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบหกเองทุกคน โอเค หมดไปแล้วนะคะกับ เว็บนี้ เสร็จแล้วเรามาเปิด Temu กันมั่งดีกว่า Temu เนี่ย เห็นของถูกๆแบบนี้นะคะ ได้เงินจากนุชรับรองเกินพันเหรียญแล้วแน่ๆ คือ มันมีจุกจิกอะไรไปหมดเลยจริงๆ ถ้าเกิดใครเข้าไปก็อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ คือมันมีของแบบที่คิดว่าเออเนี้ยเราน่าจะได้ใช้ in the future เสร็จแล้วมันก็กองกองไปอยู่ในถุง ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้อะไร หวังว่าวันหนึ่งมันจะมีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าอะไร เฮ้ยหรือว่านี้เดี๋ยวนะ Sorry โทษทีค่ะ แพ็กเกจนี้ไม่ใช่ของนุชค่ะ แพ็กเกจนี้เป็นของพี่วสันต์เป็นของ คุณสานะคะ เปิดไปแล้วไม่เป็นไร อ๋อ ตอนแรกนึกว่าของเรามาส่งซะอีก อันนี้ไม่ดูแล้วกันนะคะของคุณสา โอเค เสร็จแล้วเรามาเปิดกล่อง Sephora กันมั่ง วันนี้ส่งมา Sephora เนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าเลือกได้จะไม่ไป ซื้อที่ร้านนะคะ หรือถ้าเราไปที่ร้านผ่านร้านเขาเราลองของของเขาก่อนได้ ลองน้ำหอมลองเครื่องสำอางอะไรชอบ แต่เราไม่ต่อแถวซื้อที่ร้านเท่าไหร่นะคะ เราจะมาซื้อที่เว็บนะคะ เพราะว่าฟรีชิปปิ้งแถมยังได้ของแถมทุกครั้งแล้วก็ได้สะสมแต้มด้วยนะคะ ซื้อที่ร้านก็ได้สะสมแต้มเหมือนกัน แต่อันนี้มันจะได้ของแถม ที่ร้านไม่ค่อยมีของแถมนะคะ อย่างเช่นอันนี้จริงๆเราซื้อแค่นี้ น่าจะสิบสองเหรียญ เขาลือกันว่าใช้ดี รีวิวใน Sephora ดีมาก ดีกว่าแบรนด์ที่นุชใช้อยู่ปัจจุบันของ Benefit นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะซื้อมาลองนะคะ ว่าอันนี้จะดีจริงหรือเปล่า ถ้าดีก็จะได้คลิปลองใช้อันนี้ไปเลย เสร็จแล้วของแถมก็คือเขาจะให้ของแถมสองครั้ง สองอัน ทุกครั้งที่สั่ง online order จะชอบสะสมพวกของแถมที่เป็นพวกน้ำหอมนะคะ เนี่ยค่ะ เต็มเลย แล้วก็แบบเวลาไปเที่ยวเราจะได้ไม่ต้องพกขวดใหญ่ไป แล้วก็สุ่มๆเอาพวกน้ำหอมตัวอย่างเนี้ยค่ะไป ก็คือประมาณนี้เอง ซื้อแค่นี้เองสิบเอ็ดเหรียญ สิบสองเหรียญ แล้วก็มีของแถมแค่นี้ก็ส่งฟรี ส่งประมาณใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์อะค่ะ โอเค เสร็จแล้วก็มี Amazon นะคะ อันนี้เผลอแกะไปแล้ว เพราะว่าจะลองดูว่า มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า อันนี้มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าต่อไปอาจจะมีถ่ายวิดีโอในรถเยอะขึ้น เนี่ยมันจะติดกับตรงกระจกที่มองด้านหลังนะคะ แล้วก็ห้อยลงมา แล้วก็เลื่อน เลื่อนตรงนี้เข้าไปให้มันเกาะ แล้วตรงนี้ก็สามารถแบบปรับได้นะคะ เห็นไหมคะ สามารถปรับได้ว่าจะเอาขึ้นลงเอาแบบ เป็นแบบถ่ายแบบด้านตั้งหรือว่าแนวนอน ตรงนี้ก็ปรับได้ว่าจะเอาแบบ แค่ไหน ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองดูว่าจะ work ไหมนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งใน Amazon ก็คือ อันนี้ค่ะ มันเป็นแบบ เอาโทรศัพท์แปะกับกระจกได้ เพราะตอนนี้นุชกำลังถ่ายคลิปพวก พวกที่แบบบางทีเราอยากจะถ่ายอะไรในบ้านอย่างเงี้ย เราก็ อยากที่จะแบบ เออ เอาแล้วทำยังไงอ่ะ โทรศัพท์มันถ่ายอยู่อะแล้วนุชจะมาลองไง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน โอเค เพราะว่าโทรบอกโทรศัพท์นุชมันจะเป็นแม่เหล็กใช่ไหมคะ แล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแม่เหล็กตรงนี้ดูดกับข้างหลังโทรศัพท์ที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยนะคะ พอดูดไปแล้วเนี่ย แล้วตรงเนี้ยมันก็จะแปะกับอะไรก็ได้ที่มันเป็นผิวเรียบๆ ถ้าเป็นกำแพงเรียบๆมันก็แปะแล้วก็ดูดก็ได้ เป็นกระจกก็ได้ หน้ากระจกก็ได้ มันก็จะดูดไป มันก็สะดวกดี เพราะว่าด้านหลังของโทรศัพท์นุชอันเนี้ยมันจะเป็นขาตั้งที่เนี่ย ที่ถ่ายอยู่มันจะเป็นขาตั้งที่ตั้งได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน แล้วก็แบบตั้งแบบ เก้าสิบ ดีกรีเลยนะคะ แบบดีมาก แล้วพอนุชไปเห็นอันเนี้ยก็คือ work มาก หวังว่ามันจะ work นะคะ เพราะว่าณตอนนี้ที่ถ่ายอยู่กับกระจกเนี่ย ใช้ไม้แขวนเสื้อแขวนแล้วก็ hang อะไรลงมาใช้เชือกผูก แล้วก็ทำทุกวิถีทางให้มันถ่ายอยู่ตรงหน้ากระจกได้ แต่พอมีอันเนี้ยน่าจะ work นะคะ เดี๋ยวไว้จะถ่าย เบื้องหลังให้ดูนะคะ เขาก็จะมากับเนี่ย มีแถบแม่เหล็กด้วย แล้วก็มีที่วัดแบบนี้นะคะ โอเค ผ่านไปอีกหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ อันเนี้ยอยากจะบอกว่า อย่างที่นุชเคยบอกอะค่ะ ตั้งใจจะทำ YouTube หรือทำวิดีโอมานานหลายปีนะคะ อันเนี้ยน่าจะสองหรือสามปีที่แล้วที่ซื้อมายังไม่เคยเปิดกล่องเลย เขาเรียกว่า โอ บี เอส Bot นะคะ มันจะเป็นแบบ ขาตั้งแบบนี้ แต่ตอนนี้รู้สึกมันจะมีออกมาเยอะมาก มาจากจีนก็มีนะคะ จะเป็นคล้ายๆกันก็คือมันจะ auto เราเดินไปทางไหนมันก็จะถ่าย auto แต่อันนี้มันไม่ต้องใช้แอป คือนุชไม่ชอบที่จะต้อง install แอป แล้วมันโหลด แล้วมันก็อะไรเงี้ย มันเปลืองแบตด้วยอะไรด้วย อันนี้มันก็แค่ตั้งเอาไว้ แล้วทำยังไงก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ แล้วมันก็จะเราเดินไปทางไหนมันก็จะถ่ายเราได้เลยนะคะ แต่ซื้อมาตอนนั้นจำได้ว่าซื้อมาค่อนข้างแพงนะคะ สองสามปีที่แล้ว ถ้าซื้อตอนนี้คงถูกแล้วก็มีหลายแบรนด์ให้เลือกนะคะ แต่เนี่ยได้เลิกเปิดสักที จริงนะคะเนี่ยไม่ได้พูดเล่น สองหรือสามปีแน่ๆ จะทำจะทำแล้วก็ไม่ได้ทำสักที ตอนนี้ก็เลยต้องบังคับตัวเองโดยการถ่ายคลิปทุกวันแบบนี้นะคะ มันจะได้ไม่ ไม่ขี้เกียจแล้วก็จะได้ลงมือทำสักที ไม่งั้นก็ไม่ได้ลงมือทำนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะเปิดแล้วก็จะกอไปแบบเร็วๆนะคะ หวังว่ามันจะ work นะคะเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่ work เนี่ย สองสามปีผ่านมาเราคืนไม่ได้แล้วด้วย โอเค นี่เขาก็จะมีผ้าให้ แล้วก็เป็นกล่องแบบนี้ กล่องดูดีเชียว เปิดสิ ไม่ใช่มีแค่นี้อย่างเดียวนะคะ ที่ซื้อมาหลายปีแล้วนุช ไม่ได้เปิด มีอีกหลายอย่างมาก อย่างเช่น เครื่องที่เขาไว้ถูบ้านนะคะ ซื้อมาไม่ต่ำกว่าสองปีแล้วเหมือนกัน ป่านนี้ยังไม่ได้เอามาเปิดใช้เลย ยังไม่ได้เปิดกล่องเลยค่ะ มีแต่บอทที่ ไอ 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 ไอบอทนะคะ ที่สำหรับดูดฝุ่น แต่อันที่สำหรับถูบ้านเนี่ย ซื้อมา แต่ยังไม่ได้ลองนะคะ จริงๆมันได้ทั้งถูแล้วก็ดูดแหละ แต่ว่า นุชดันซื้ออันที่ถูมาทีหลัง โอเค ออกมาแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ กระเป๋าน่ารักดี เป็นแบบนี้ เปิดดูข้างในนะคะ ว้าย อะไร น่าจะเป็นถ่านนะคะ โอเค แล้วมันก็เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้จะใช้แล้วก็จะถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะ ว่ามันใช้ยังไง เออ โอเคค่ะ อันนี้ยังใช้ไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวนะคะ โอเค มันได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนใช้ได้ โอเค ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปหาวิธีก่อนว่าทำยังไง โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วถ้ายังไงคลิปต่อไป เดี๋ยวจะหาคอนเทนต์ที่ดีที่มีประโยชน์ขึ้นกว่านี้นะคะ คือวันนี้มันฉุกละหุกจริงๆ แล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไร และเห็นของมากองหน้าบ้านเยอะ ก็เลยอาถ่ายคลิป ที่เปิดของก่อนละกัน ก็ไม่แน่ใจ เหมือนกันนะคะ ว่าตอนนี้จะทำคลิปประมาณไหน แต่คิดว่าก็ทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งรู้แนวแล้วก็รู้ feedback ของคนชมนะคะ ว่าอยากจะให้ทำคลิปประมาณไหน ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ และถ้าเกิดว่าอยากจะชมคลิปที่ เปิดเผยรายได้เว็บดีไซน์ในอเมริกา หรือ คลิปอื่นๆนะคะ ติดตามชม Day ก่อนหน้านี้นะคะ นุชถ่ายไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้ค่ะ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ